สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้พบกับ Random ในหัวข้อนะคะ ชีวิตที่กำลังจะเกิดผลของคุณค่ะ มาดูว่านะคะชีวิตของคุณกำลังจะเกิดผลไปในด้านไหนนะคะ มีสิ่งไหนที่พี่ไพ่นะคะ หรือว่าเบื้องบนนะคะ มีอยากจะมาสื่อสารนะคะวีก็จะมา Random คลิปให้กับทุกคนด้วยนะคะ มาเช็คพลังงานของคุณกันก่อน ถ้าพลังงานตรงไปฟังกันต่อไม่ตรงก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะนะนะมาดูกันนะสิ่งที่รับไปสิ่งที่มีวางไว้นะคะ เป็นเพียงแค่คำทำนายนะ ไม่สามารถนำไปตัดสินปัญหาของคุณได้นะคะ ฟังไว้เป็นการเล่าเรื่องนะคะ เป็นวิทยาทานเท่านั้นค่ะ โอเคค่ะ มาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิป Random ในวันนี้เลย ใบแรกค่ะ พลังงานของ8ถ้วยนะคะวิรู้สึกว่าคุณกำลัง move on นะ แล้วก็เห็นประตูแห่งความเป็นไปได้นะคะ หรือคุณได้เห็นเส้นทางแห่งการเป็นไปได้ของคุณค่ะ พลังงานของคนที่กล้าที่จะเผชิญกับความจริงนะ คุณล้มถ้วย8ถ้วยนั่นเลย แสดงว่าคุณตัดจบอดีตเก่าๆของคุณแล้วด้วยนะคะ อะไรที่คุณเคยยึดติด อะไรที่คุณเคยเสียใจกับมัน อะไรที่คุณเคยมีความสุขกับมัน รู้สึกว่าคุณสามารถวางได้ แล้วก็เข้าใจประสบการณ์ต่างๆ แล้วก็เข้าสู่การเดินทางแห่งความจริงที่ไม่ได้ลากความเจ็บปวด ไม่ได้ลากอดีต ไม่ได้ลากสิ่งต่างๆไป และก็สามารถนำมาเป็นประสบการณ์ให้กับตัวเองนะคะ ในการที่จะบอกเล่ากับผู้อื่นใช้ชีวิตของตัวเองให้เกิดผลได้ด้วยนะคะ เป็นพลังงานของอาจารย์ที่เป็นอาจารย์แบบไม่ได้จำเป็นที่จะต้องอยู่ในตำแหน่งที่แบบมีข้าราชการนะคะ แต่เป็นอาจารย์ของตนเองนะ คุณนำชีวิตของตัวเองได้ค่ะ พลังงานของ8ถ้วย แล้วก็รู้สึกว่าคุณสวยขึ้น คุณดูดีขึ้น คุณรักษาสุขภาพจิต รักษาสุขภาพใจ รักษาสุขภาพร่างกายของคุณนะคะ มาได้นานแล้วแหละ รู้สึกว่าคุณอาจจะเดินเข้าสู่เส้นทางของการรักตนเอง พัฒนาตนเองนะคะ มาได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมีการเกิดผลอารมณ์แบบ อุ้ยถ้าฉันทำแบบนี้ก็เนี่ยดูสิ มันเห็นแห่งความเป็นไปได้ มันเห็นประตูแห่งชีวิตที่มันเป็นไปได้นะคะ วิรู้สึกแบบนั้น และพลังงานที่2เป็น Three of Cups นะคะ พลังงานแห่ง3ถ้วยนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะอยากเฉลิมฉลอง หรือคุณอาจจะได้เฉลิมฉลองนะคะ หรือมีการติดต่องานต่างๆ หรือคุณอาจจะได้ออกเดท คุณอาจจะได้พบนะคะ สังสรรค์กับเพื่อน ให้คุณจงเตรียมตัวไว้ด้วยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่กำลังจะ เนื่องด้วยตัวของคุณเองเนี่ย เป็นคนที่เก็บตัว เป็นคนที่เก็บตัว เพราะเหมือนคุณเคลียร์ชีวิตตัวเอง แล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวคุณจะได้ออกเฉิดฉายใช้ชีวิตของคุณแล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาที่แบบก็สุกงอมแล้วอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์แบบถึงเวลาแล้วตัวคุณก็รู้ด้วยนะคะ คุณดูแลตัวเอง แล้วคุณก็ รู้ว่าตัวคุณเป็นพลังงานของคนที่รู้ว่าต้องใช้ body ตัวเองนะ เป็นพลังงานของคนที่รู้ว่าจะต้องใช้ตัวเองเป็นทรัพย์สิน สามารถดูแลตัวเอง แล้วก็แบบสร้างตัวเองเป็นทรัพย์สินทางกาย เพื่อที่จะสร้างเป็นทรัพย์สินทางด้านการเงินได้อะไรเงี้ย เป็นพลังงานของคนที่ชาญฉลาดมีสติปัญญาค่ะ และพลังงานที่3เป็นพลังงานของสี่ดาบนะคะ ช่วงนี้นอนพักผ่อนเยอะนะ แล้วก็วาง คือรู้สึกคุณไม่กลัวอะไรแล้ว เป็นพลังงานที่ไม่กลัวอะไรแล้ว พร้อมที่จะไปข้างหน้า พร้อมที่จะเกิดผลในชีวิตอย่างสูงสุดด้วยนะคะ เนื่องด้วยคุณเรียนรู้ถูก เรียนรู้ผิดนะคะ เข้าใจสัจธรรมของชีวิต เข้าใจการดำรงชีวิต เข้าใจทุกอย่างบนโลกใบนี้ว่ามันเป็นสิ่งเดียวกันนะคะ ไม่ได้ยึดติดอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง ตอนนี้รู้สึกว่าคุณใช้ชีวิตโฟลว์แล้วก็คุณจะนอนหลับเหมือนคุณปรับการนอนหลับของคุณด้วยนะ หรือวีไม่รู้สิแต่มันเกิดแบบอารมณ์ของคุณที่สามารถวางความทุกข์วางต่างๆไว้ คือทุกอย่างมันยังเกิดขึ้นอยู่หมดแหละ แต่จิตวิญญาณของคุณนะมันเบาสบายนะคะ เป็นพลังงานคนที่รู้ทุกข์รู้สุขรู้ขณะจิตของตัวเองค่ะ อ่ะ แล้วมาดูนะคะ ถ้าพลังงานของคุณตรง มาดูว่าแล้วชีวิตของคุณจะเกิดผลอะไรนะคะ ชีวิตของคุณกำลังจะเกิดผลอะไรนะคะ มา วีขอ3ใบนะคะ ใบแรก The Hermit โอ้คุณจะเกิดฌานปัญญา คุณจะเกิดสติปัญญาที่มันถ่องแท้มากขึ้นนะ แล้วก็คุณจะสามารถจุดประกายความฝันในวัยเยาว์ของคุณได้ด้วย รวมไปถึงคุณจะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีความน่าเชื่อถือ หรือถ้าเป็นวัยรุ่นคุณก็จะกลายเป็นวัยรุ่นแบบอารมณ์แบบวัยรุ่นที่เทสดี มีความคิดที่ดี มีการวางชีวิตของตัวเองในรูปแบบที่มีหลักการ มีหลักคุณธรรม มีการใช้ชีวิตแบบ เหมือนเป็นผู้เจริญสติปัญญา เพราะฉะนั้นคุณจะมีความน่าเกรงขาม คุณจะมีการเกิดผลทางด้านหน้าตาที่ออร่ามากขึ้น สายตาที่มีประกาย มีความเมตตามากขึ้น คือคุณจะมีการถูกเปลี่ยนลุคอะค่ะ มีการคนจะมองคุณว่าคุณเหมือนเป็นคนที่แบบน่าเกรงขาม ไม่ใช่น่ากลัวนะ น่าเกรงขาม น่ายำเกรงค่ะ และพลังของ Ace of Cup นะคะ มันจะเกิดการที่คุณจะได้รับการ option หรือแบบมีผู้คนอยากจะเข้ามาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆ คนหล่อ คนธรรมดา คือแบบจะมีคนหลายรูปแบบอะค่ะ อยากเข้าใกล้คุณเนื่องด้วยพลังงานของคุณดีนะคะ แล้วก็แต่คุณจะสามารถรักษาพลังงานตัวเองได้ วิรู้สึกว่าคุณก็เรียนรู้ในเรื่องของการที่คุณจะให้ผู้คนเข้ามาใกล้ หรือว่าเรียนรู้ที่จะให้และรับกับผู้คนเก่งขึ้น มีการเข้าสังคมได้ดีขึ้นด้วยนะคะ สิ่งที่จะเกิดผลคือ6ถ้วย คุณจะกลายเป็นที่ปลอดภัย คุณจะกลายเป็นแบบใครที่มองมาคุณก็จะเป็นแบบพื้นที่สวยงาม พื้นที่ที่ทำให้ผู้คนเขาเห็นแล้วสบายใจ รู้สึกว่าคุณจะกลายเป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ทำให้ทุกคนได้รับน้ำแห่งชีวิต เช่นคุณไปที่ไหนที่นั่นก็จะเจริญสมบูรณ์ คือคุณจะไม่ได้แพ้ให้กับพลังงานลบ คุณจะเบิร์นแบบเมินพลังงานลบได้ แล้วพวกเขาก็จะ ถ้าเขาไม่ปรับพลังงานของตัวเอง เขาก็จะไม่สามารถเข้าใกล้คุณได้ เป็นพลังงานที่องอาจในตัวเองค่ะ มีการเกิดผลทางด้านจิตวิญญาณสูงสุดในชีวิตของคุณนะคะ และใต้สำรับเป็น The Devil ค่ะ วิรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องเสริมสร้างเรื่องความมั่นใจนะคะ ดูเรื่องของการแต่งตัว ลุกขึ้นมาดูมาแมทตัวเองอะค่ะ เหมือนคุณแบบ จะไปงานหนึ่งงาน ซึ่งงานนั้นจะเกิดขึ้นทุกวันในชีวิตของคุณ คุณอาจจะต้องฝึกเป็นคนที่เหมือนลิซ่าแบบ ดูดีตลอด ต่อให้มันจะมีมุมไม่ดูดี มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องแต่ง คุณอาจจะต้องลุกขึ้นมาดูแลตัวเองนะคะ ดูเล็บดูผมดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ดีขึ้นในหลังจากที่คุณเจอ Random วีนะ เพราะว่าคุณกำลังจะได้ถูกจับตามองด้วยนะคะ แล้วก็คุณกำลังจะได้รับการช่วยเหลือ แล้วก็อาจจะมีนะคะบรรพบุรุษหรือว่ามีคนที่เขาล่วงลับไปแล้วเนี่ยได้เข้ามามีบทบาทเขากำลังเคียงข้างคุณแล้วก็อวยพรคุณด้วย เขาดูแลคุณนะคะ6ถ้วยแล้วก็คุณจะได้เจอ soulmate หรือเจอคนที่เหมือนคุณที่อยู่ฝ่ายตรงข้าม เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องเตรียมตัวในการรับมือที่จะแบบเหมือนคุณกำลังจะรับของขวัญนะใช้ชีวิตให้มันมีชีวิตทุกวันนะคะ แล้วชีวิตของคุณจะเกิดผลมากกว่าที่เป็นในทุกวันนี้ด้วยนะคะ นี่ก็วีก็เสริมให้ค่ะ โอเคนะคะ ก็ครบถ้วนแล้วสำหรับ Random มาดู Number of God ค่ะ ใบแรกเป็น 999 นะคะ คุณเป็นดั่งแก้วตาดวงใจ ไม่ตายใหม่แน่นอน แล้วก็ไม่ เป็นแบบพันชีวิตร้อยชีวิตนะตายยากค่ะ <laughs> และหมายเลข 3 นะคะ ถูกรื้อลงเพื่อสร้างสิ่งใหม่ที่มาจากพระเจ้า ไม่แปลกเลยนะที่คุณจะมีชีวิตใหม่แบบนี้นะก็ทิ้งชีวิตเก่าเหมือนที่คุณทำอะค่ะถูกต้องแล้วนะคะ และ 1 2 ค่ะ จงนมัสการพระเจ้าด้วยชีวิตจิตวิญญาณและความจริงเอเมนค่ะ ก็ใช้ชีวิตจริง ใช้ชีวิตด้วยจิตวิญญาณ แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความจริงเหมือนที่คุณเป็นนะคะเพราะว่าทุกสิ่งกำลังเกิดผลอย่างดีเลย เพราะถ้าคุณแบบอารมณ์แบบบุญเก่าที่คุณทำไว้มันกำลังเกิด คุณก็สร้างบุญใหม่เพื่อที่จะต่อบุญแบบ มันเป็นการใช้ชีวิตแบบไม่สิ้นสุดอะค่ะ มันก็เลยจะเกิดผลแบบไม่สิ้นสุดในชีวิตของคุณเช่นเดียวกันค่ะ และนะคะข้อพระคัมภีร์นะคะ วันนี้ได้ เยเรมีบทที่ 1 ข้อที่ 194 ตรัสว่าเขาจะลุกรานและต่อสู้กับเจ้า แต่เขาจะไม่ชนะ เพราะว่าเราอยู่กับเจ้าเพื่อช่วยเจ้าให้พ้นภัย การเดินเข้าสู่สังคมครั้งนี้ การเดินเข้าสู่การร่ำรวยมั่งคั่งครั้งนี้จะไม่มีใครสามารถมาทำอะไรคุณได้นะคะเพราะว่าคุณ มีก๊อดคุณมีความเป็นธรรมชาติในตัวเอง คุณสามารถปกป้องตัวเอง ปกป้องจิตวิญญาณตัวเองด้วยธรรมชาติของความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง นั่นแหละคือสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าเราทรงอยู่กับท่าน เพราะว่าคุณเลือกธรรมชาติ คุณเลือกก๊อดคุณเลือกจักรวาลสิ่งเหล่านี้ก็จะอยู่กับคุณค่ะ เอเมน ครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับ Random ในวันนี้นะคะ ก็ฝากเหมือนเดิมค่ะ ฝากช่องทางของวีทุกช่องทางด้วย แล้วก็ฝากไปเป็นกำลังใจในไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา 20:30 น.และวีก็ฝากคอร์สนะคะ ในการลงเรียนการอ่านไพ่นะคะ แล้วก็ฝาก สามารถมาทำคลิป Random ส่วนตัวได้นะคะ ราคา 225 บาทนะคะต่อคลิป นะแล้วก็มีอะไรอีก <laughs> ค้นก่อนว่าตัวเองมีอะไรนะคะ ก็นั่นแหละวีฝาก อุดหนุนแล้วก็ฝากทุกคนติดตามนะคะวีก็ยัง เป็นมือใหม่นะคะเพิ่งเข้าวงการซึ่งแบบก็เข้ามานานแล้วแหละแต่ว่าวีแบบไม่ค่อยแบบแค่เข้ามาเฉยๆแต่ครั้งนี้รู้สึกว่าวีอยาก มีการ active กับ พลังงานของตัวเองด้วยผลงานของตัวเองด้วยก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ วันนี้วีไปแล้วหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบค่ะ สวัสดีค่ะ